สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป สรุปตู้กาชาของเดือน สิบเอ็ด นะครับหรือนั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ สำหรับตู้เดือน สิบเอ็ด เนี่ย มีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็มีทั้งหมดกี่ตู้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ ตู้เดือน สิบเอ็ด นะครับตู้แรกเลยนะครับ เป็นอีเวนต์ raid event นะครับ ซึ่งตู้แรกก็จะเป็นป่าเวนนะครับซึ่งป่าเวนเนี่ยปลดม่วงนะครับอขออภัยฮะปลด burst เขียวนะครับ แล้วก็ได้รับอาวุธ แอล ดี นะฮะ ส่วน แอล ดี ตัวที่สองของตู้นี้ก็จะเป็นอิโรหะนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีก็น่าจะลุ้นที่ตู้ป่าเวนเนี่ยแหละครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นคิงนะครับ สำหรับ raid event มีสองตู้นะครับตู้ที่สองนะครับก็คือป้าเมฆของเรานั่นเองนะครับได้ปลด burst เขียวนะครับพร้อม rework แล้วก็ แอล ดี ตัวที่สองนะครับก็คือปู่สตาโกนะครับ แล้วตัวที่สามก็จะเป็นเอสกานะฮะคือตัวธรรมดาปกติเลยนะครับ สำหรับตู้แรกนะฮะอีเวนต์แรกเลยนะครับก็ สำหรับป่าเวนเนี่ยอ่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะอันนี้ผมก็จะขอพูดในส่วนของผู้เล่นใหม่เป็นหลักนะครับส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ย ก็จะมีตัวละครเยอะอยู่แล้วนะฮะอาจจะอาจจะข้ามได้แล้วก็ใช้ตัวอื่นแทนได้อะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นตู้แรกเลยเนี่ยป่าเวนก็ ค่อนข้างจะโอเคตรงที่ว่า สามารถทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ย ใช้งานได้แน่ๆนะฮะก็ ประมาณสามอีเวนต์นะฮะหนึ่ง สอง สาม อ่าสามอีเวนต์นะครับสำหรับอ่าครึ่งเดือนแรกของป่าเวนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบไม่อยากกดเนี่ยก็ไม่ต้องกดได้นะครับ ส่วนตู้ที่สองอันนี้เนี่ยที่เป็นป้าเมฆอ่าปลด burst เขียวเนี่ย สำหรับตู้นี้เนี่ยก็ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีแฝดมาแทนแล้วนะฮะก็อาจจะใช้ตัวแฝดเป็นตัว ตัวยืมเพื่อนกันซะมากกว่านะครับเพราะว่า buff burst เนี่ยโอเคกว่าดีกว่า โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราเจอ monster มามากกว่าสองตัวขึ้นไปเนี่ย อ่าเพื่อนแฝดเนี่ยคือยิ่งชอบเลยนะฮะ สำหรับตู้ที่สองนะครับก็ แอล ดี ตัวนึงคือปู่สตาโกตัวนี้นะฮะก็อาจจะรอไปกดตอนปลดเลเวลเก้าสิบก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนปลดเลเวลเก้าสิบเนี่ยปู่มาพร้อมกับ เอ็ดการ์ แอล ดี นะครับ อาจจะคุ้มกว่าอ่าตู้ที่สองก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไม่ได้ must have นะครับว่าจำเป็นที่ต้องกดนะครับอาจจะรอกดตอนปลดเลเวลเก้าสิบก็ได้นะครับ ทีนี้มาตู้ที่สามนะครับสำหรับตู้ที่สามเนี่ยเป็น อีเวนต์ Mission Dungeon นะครับ ก็จะมี แอล ดี ของ แคสซิสนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ แอล ดี ตัวที่สองคือกับลานนะครับ แล้วก็ อาวุธ อี เอ็กซ์ ของยูรินะครับ ซึ่งสำหรับตู้นี้เนี่ย อาวุธ แอล ดี ของแคสซิสเนี่ยผม จากที่ผมดูใน Japan นะครับผมถือว่า เป็นอาวุธ แอล ดี ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือความสามารถ ต่อให้เราเนี่ยโจมตี Brave Damage เข้าแค่หนึ่งนะครับแต่ว่า ด้วยความสามารถของอาวุธ แอล ดี ของแคสซิสเนี่ยจะทำให้ ทุกๆการโจมตี Brave Damage นะฮะไม่ว่าจะเป็น Brave Damage หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเนี่ย สามารถเด้ง Brave ให้กับตัวเองได้ทุกฮิตนะฮะทุกฮิตของการโจมตีนะครับ ถ้ายิ่งตี Brave Damage หลาย hit เนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้ตัวเองเยอะขึ้นนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดเอามาคิน่ามาหรือว่าตัวละครตัวอื่นอย่างปาเซฟิรอสนะฮะที่ โจมตี Brave Damage เก้าฮิตอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองค่อนข้างเต็ม max เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีตัวคุราซาเมะนะครับ ก็สามารถใช้ Core Ability ของกาบลานแทนอาจารย์คุราซาเมะได้นะครับถึงแม้ว่า เอช พี Damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่เยอะเท่ากับอาจารย์คุราซาเมะนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเพิ่มให้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยของกาบลานจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอาจารย์คุราซาเมะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าตู้นี้ ถ้าถ้าเป็นความคิดผมนะครับผมก็แนะนำให้ผู้เล่นใหม่เปิดหา ทั้ง แอล ดี ของแคสซิสด้วยแล้วก็ แอล ดี ของกาบลานด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย debuff ในการแปะของกาบลานเนี่ยก็ เป็นผลมาจากอาวุธ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เปิดหากาบลานเพื่อที่จะเอาผลของเพิ่ม เอช พี Damage เนี่ยก็ต้องหาอาวุธ อี เอ็กซ์ ของกาบลานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Limit Break สอง รูนะครับสำหรับการ ทำให้ debuff ตัวที่เพิ่ม เอช พี Damage เนี่ย เข้ามานะครับ ก็ สำหรับอาวุธ อี เอ็กซ์ ของกาบลานเนี่ยจะทำเหมือนกับอาจารย์คุราซาเมะนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับยังไม่เข้าใจกับ คำที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยก็แนะนำให้ไปดูคลิปของอาจารย์คุราซาเมะนะครับที่เป็น อัปเดตล่าสุดเรื่องเกี่ยวกับการออกมาแปะ debuff นะครับก็อันนั้นทำเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับ อาจารย์คุราซาเมะและกาบลานนะครับ หรือไม่ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ของอาจารย์คุราซาเมะเนี่ยมาแปะไว้ใต้ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อไว้ว่า วิธีการทำ debuff ของ กับลานกับอาจารย์คุราซาเมะนะครับ เพื่อที่ว่าผู้เล่นใหม่จะได้ไม่ต้องไปหานะฮะเพราะว่าบาง <laughs> บางคลิปมันเยอะนะฮะก็อาจจะหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมช่วยอำนวยความสะดวกให้ละกันนะครับ ง่ายที่สุด ทีนี้เราก็ไปกันตู้ถัดไปนะครับ ก็ตู้นี้ก็ยังเป็นตู้ใหม่นะครับ อ่าขอไปฮะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ คือเชลเก้นะครับ ซึ่งเชลเก้เนี่ยก็มันไม่มีรูปแบบตัวละครนะครับ ก็เลย เหลือแค่สองตัวนี้นะครับ อาวุธ แอล ดี ตัวแรกก็คือเชลเก้แล้วก็ตัวที่สองคือฟูจินนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ อ่าต้องการ buff ตีธาตุลม ก็ต้องกดฟูจินนะครับ เพราะฟูจินเป็นตัวละครที่แปะแพ้ธาตุลมให้ monster แล้วก็ buff ตีธาตุลมให้กับฝั่งเรานะครับ ส่วนลูลูนะครับก็เพิ่งจะได้อาวุธ แอล ดี เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็กว่าจะเข้าเซิร์ฟเราก็อีกประมาณ แปด เดือนนะครับ ประมาณนะฮะ สำหรับตู้เชลเก้อันนี้นะครับ ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะกดก็ได้ไม่กดก็ได้นะครับ ก็ตู้นี้เป็นตู้ที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้อวยความน่ารักของเชลเก้ก็อาจจะไม่กดได้นะครับ เพราะว่าจากที่ผมดูคลิป ของเจแปนเรื่อยๆเนี่ย ตัวเชลเก้ก็ไม่ค่อยแทบจะไม่มีคนเอามาใช้เลยนะครับ นอกจากอีเวนต์ตัวเองนะครับ ประมาณนั้น ตอนนี้เราก็ผ่านมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าอีเวนต์ Heretic นะฮะ Heretic ก็คือตัวที่ ให้เราช่วยกันยำบอสนะฮะ สำหรับอีเวนต์ Heretic อันนี้นะครับ ก็เปิดประเดิมด้วยแฝดนะครับ ซึ่งแฝดเนี่ยก็จะได้อาวุธ แอล ดี กับปลด burst เขียวนะครับ แล้วก็ตัวที่สองของตู้แรกนะครับ คือซาบินนะครับ ที่มีอาวุธ แอล ดี ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สามก็ปาปาริโมนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตู้แรกกันก่อนนะฮะสำหรับ ปาปาริโมเนี่ยก็เจแปนได้อาวุธ แอล ดี พร้อมกับปลดเลเวล เก้าสิบ แล้วนะครับ ก็ รายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวค่อยดูกันที่คลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเดือนหน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวซาบินนะครับ ก็ อันนี้แล้วแต่ความอวยนะครับสำหรับสำหรับผมเนี่ยคือซาบินก็เฉยๆนะครับ มีดีแค่ mechanic ที่โจมตีไม่สนพลังป้องกันของ monster นะครับ แล้วก็ดัน turn ได้นะครับ แค่นั้นเอง ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงตัวน้องแฝดกันนะฮะสำหรับน้องแฝดเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครนะครับที่คิดจะใช้งาน น้องแฝดจริงๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธ burst นะครับเพราะว่าผลของ buff burst เนี่ยค่อนข้างดีมากๆในการที่เราเจอ monster มากกว่าสองตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าตัวเดียวเนี่ยคือไม่ค่อยคุ้มในการใช้แฝดนะครับเพราะมันจะน้อยมาก สำหรับ buff burst ของแฝดเนี่ยถ้าเรายิ่งเจอมอนสามตัวเนี่ยเรายิ่งยิ้มหวานเลยนะฮะเพราะว่าผลของการเพิ่ม เอช พี damage จะเยอะมากๆนะสำหรับอาวุธ burst ของน้องแฝดเพราะฉะนั้น ตู้นี้นะครับถ้าเกิดใครที่คิดจะหา น้องแฝดจริงๆ แบบใช้งานจริงจังเอาเป็นตัวตั้งยืมเพื่อนได้เนี่ย ก็ต้องมีอาวุธ burst เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แค่เล่นเองนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้กะว่าจะเอาไปตั้งตัวยืมเพื่อนให้ใครเนี่ย เราก็อาจจะกดหาแค่อาวุธ แอล ดี ไปก่อนได้นะครับ เพราะว่า อีกสามตู้ของของไทม์ไลน์น้องแฝดเนี่ยก็ มันก็มีตู้ที่จำเป็นที่จะต้องกดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือตู้แรกของเฮราติกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตู้ที่สองเฮราติกนะฮะ ตัวแรกก็คือกาแลนได้ปลด burst เขียวนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับที่มีอาวุธ แอล ดี ในตู้ก็คือโลซ่านะครับ ตัวที่สามก็คือฟานนะครับสำหรับฟานเนี่ยก็ได้อาวุธ แอล ดี พร้อมกับ ปลดเลเวลเก้าสิบนะฮะแต่ว่าตัวฟานเนี่ย ครั้งแรกจะได้อาวุธ แอล ดี พร้อมปลดเลเวลแปดสิบก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย อีกหลายเดือนนะฮะกว่าจะปลดเลเวลเก้าสิบนะครับสำหรับฟานนะครับ แล้วก็ตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการ support เพิ่มนะครับก็มีเจโรซ่านะครับที่น่ากดนะครับ แล้วก็ตัวกาแลนเนี่ยณตอนนี้ก็หลังจากที่ปลด burst เขียวแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเอามาใช้งานได้นะครับเพราะว่ารุ่นน้องผมเนี่ยก็ทำ burst เขียวกาแลนแล้วก็เอามาแบกได้ค่อนข้างจะหลายอีเวนต์อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ตัวตัวผู้เล่นใหม่นะครับว่าอยากจะได้ตัวไหนนะครับ สำหรับสำหรับผมนะฮะถ้าเกิดอยากได้ sup จริงๆเนี่ย ก็คงต้องกดหาโลซ่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียส เรื่อง sup มากเนี่ยเราก็ จะมี ตู้แคสซิสจากตู้ที่สามไปนะฮะไอตัว Mission Dungeon ครับตัวนั้นก็ช่วย sup ได้นะครับเพราะว่ามีมี buff เหมือนกันแต่ว่าเป็น buff ธรรมดานะฮะแต่ว่าโลซ่าเนี่ยจะเป็น buff กรอบขาว ความความสามารถก็จะต่างกันนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็น buff ธรรมดาเนี่ยเวลา monster แปะ debuff ใส่เราหลายๆหลายๆช่องเนี่ย buff เราก็จะโดนดันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น buff กรอบขาวของโรซ่าเนี่ย ก็จะไม่สามารถดันได้นอกจากต้องล้าง buff เราเท่านั้นนะครับ อันนี้ในส่วนของผู้เล่นใหม่จ๋าๆเลยเนี่ยแล้วขาด support จริงๆเนี่ยผมก็คงแนะนำแนะนำเจโรซ่าตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะฮะที่ สามารถเอามา buff ทีมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ buff จาก skill สองเนี่ยก็ป้อง ไม่เรียกว่าป้องกันการตายนะฮะเรียกว่าเป็นการตายแล้วชุบชีวิตขึ้นมาอัตโนมัตินะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ย ตัวเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนการ การชุบชีวิตขึ้นมาแบบไม่ต้องเสียแต้มแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตอนเราตายก็ ใช้ชุบชีวิตของเจโรซ่าก็ไม่ต้องกลัวว่าแต้มจะลดแล้วนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตายประมาณสามครั้งเนี่ยแต้มก็ลดลงเหลือไม่กี่แสนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตู้ของ Hieratic Event นะครับ ทีนี้ตู้ถัดมาเนี่ยมันจะเป็นตู้พิเศษนะครับซึ่งตู้พิเศษนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า ตัวค่ายเหลี่ยมเนี่ยจะเอาออกหรือว่าจะเอาใส่เข้ามาแบบเป็นตามไทม์ไลน์ปกติของ Japan นะครับอันนี้ผมก็พูดเผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อในกรณีของเซิร์ฟ Global เราเนี่ยถ้าไม่เอาตู้มาล่วงหน้าก็อาจจะ ย้ายตู้เราไปอยู่ถัดไปอีกเดือนนึงนะฮะอันนี้ก็สำหรับตู้นี้เป็นตู้พิเศษ ก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนแล้วกันนะครับรอดูไลฟ์กันอีกทีนึงนะครับ สำหรับตู้พิเศษนะครับก็จะมีอาวุธ แอล ดี ของสองตัวนั่นคือวานิลานะครับกับ น้องคุรุรุนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ย เอาน้องคุรุรุก่อนละกันนะฮะสำหรับน้องคุรุรุเนี่ย ก็ เรียกว่าเอามาใช้เป็นตัวหลักก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับส่วนมากจะเอามาใช้เป็นตัว Core Ability ซะมากกว่านะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ย Core Ability จะสามารถแปะแพ้ธาตุสายฟ้าให้ monster ได้นะครับแล้วก็คนที่เรียกมาเนี่ยจะ buff โจมตีธาตุสายฟ้าให้กับปาร์ตี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบใช้ Core Ability แบบ แปะแพ้ธาตุ buff ตีธาตุก็ต้องน้องคุรุรุนะครับ ส่วนน้องวานิลาเนี่ยก็ ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับเพราะว่า debuff ของวานิลาเนี่ย เรียกว่าทำให้เกราะของบอสเนี่ยนิ่มลงอย่างมากเลยนะครับ เราจะเห็นเซิร์ฟ Japan เนี่ยเอาน้องวานิลามาใช้บ่อยๆนะครับเพราะว่า debuff น้องค่อนข้างดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีตัวลดพลังป้องกันของบอสเยอะนัก ก็ ถือว่าตู้นี้เนี่ยผมแนะนำให้กดหาน้องวานิลาเป็นหลักเลยนะครับสำหรับน้องวานิลาจะผมคิดว่าน่าจะช่วยผู้เล่นใหม่ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับในส่วนของ เรียก Core Ability ออกมาแล้วแปะ debuff ลดพลังป้องกันให้ monster นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตู้ถัดไปนะครับสำหรับตู้ถัดไปเนี่ย ชื่อมันเป็น Garnet View นะครับซึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ ผมก็อ่านตามตามข้อมูลในเว็บเป๊ะๆเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตู้ Garnet นะครับก็จะมี แอล ดี ตัวแรกนะครับ Garnet นะครับแล้วก็ตัวที่สองคัมลานาดนะครับ แล้วก็ตัวที่สามเป็นเออร์ไวท์นะครับซึ่งเออร์ไวท์เนี่ยในปัจจุบัน Japan ก็ได้อาวุธ แอล ดี แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสองตัว สองตัวนี้นะครับสำหรับ ตัวคำลานาดเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายยาวเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งานเลยจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่ไม่เจอ monster ที่มาตัวเดียวแล้วก็มีเงื่อนไขที่สามารถเอาคำลานาดมาใช้ได้นะครับก็เรียกว่าหายยาวเลย สำหรับการเน็ตนะครับการเน็ตเนี่ยก็จะเป็น sup กึ่ง damage นะครับหลังจากที่ได้อาวุธ แอล ดี แล้วเนี่ยการเน็ตสามารถทำ damage อ่าเป็น damage หมู่เนี่ยได้แรงขึ้นนะครับนอกจาก skill skill หนึ่ง skill สอง นะฮะ อ่าตัวการเน็ตเนี่ย ถ้าเกิดนับ นับจาก timeline Japan จริงๆที่ผมดูเนี่ย เห็นคนเอามาใช้นะฮะแต่ว่าไม่บ่อยนะครับ ก็ สำหรับตู้นี้ อันนี้จะกดก็ได้ไม่กดก็ได้นะครับแล้วแต่ความอวยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับตู้กาเน็ตเดี๋ยวรอดูวิเคราะห์ตู้กาชาเดินหน้าอีกทีนึงนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะทำคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเนี่ยผมจะไปทำการบ้านมาก่อนว่าตัวน้องเนี่ย หลังจากที่ได้อาวุธ แอล ดี แล้วเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนแล้วก็เก่งขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดของอ่าน้องกาเน็ตในเดือนหน้าอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยผมดูแค่คร่าวๆเฉยๆนะครับก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกอะไรมากมายอันนี้ก็บอกเป็นคร่าวๆไปก่อนละกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตู้สุดท้ายของเดือนสิบเอ็ดนะครับนั่นก็คือตู้ของอีเวนต์บอสลัดหกนะครับ ตัวแรกที่มี แอล ดี ตู้นี้เลยนะครับนั่นคืออูรอนนะครับตัวที่สองก็จะเป็นเซเว่นนะครับแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นเชอร์ลอตต้านะครับ สำหรับเชอร์ลอตต้าเนี่ยในปัจจุบัน Japan ก็ได้อาวุธ แอล ดี แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดู ตัวข้างตู้อีกตัวหนึ่งก็คือเซเว่นนะครับซึ่งเซเว่นเนี่ยผมบอกเลยว่าจากที่ผมได้อาวุธ แอล ดี มาแล้วไปใช้งานจริงเนี่ยคือ น้องไม่น่าไม่น่าเอาแต้มไม่น่าเอาหินเกลือไปทำเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่กดตู้นี้แล้วเนี่ยเราได้น้องเซเว่นครบเนี่ยผมบอกเลยว่า ดองไปก่อนได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียดายที่หลังนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงตัวหลักของตู้สุดท้ายนะครับ อูรอนนะฮะ จากการมาของอาวุธ แอล ดี ของอูรอนนะครับทำให้ตัวอูรอนเนี่ยกลายเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่า ใน Japan เนี่ย ตัวอูรอนก็ เป็นตัวเคาน์เตอร์ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่าตัวนี้ให้กดให้กดหาได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไงก็ขาดแท้งแน่นอนนะครับ ยังไงผู้เล่นใหม่ กดหาแท้งไว้ ไว้ใน ไอ ดี สักตัวหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่มีไม่มีแท้งนะครับ เพราะว่าในตัว ในอนาคตของ Japan เนี่ยอีเวนต์ ถัดไปจากบอสรัดหกเนี่ย ก็มีหลายๆด่านนะครับที่สามารถเอาลุงอูรอนเนี่ยไปใช้เคาน์เตอร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ กดได้เลยนะครับสำหรับ คนที่ขาดแท้งด้วยนะครับ สำหรับแท้งเนี่ยก็ต้องเรียนเรียนแบบนี้นะครับว่าตัวละครตัวใหม่เนี่ยที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันมักจะดีกว่าตัวเก่าเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวละครให้เราเลือกใช้แบบหลายๆตัวหลากหลาย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวไทป์เดียวกันอย่างเช่นเอาแท้งนะฮะก็มีอูรอนมีกาดิโอมีปู่การรับอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยในบริบทด่านอื่นๆมันไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเข้าเงื่อนไขของตัวอูรอนเราก็ต้องสามารถเอาอูรอนมาเลือกใช้ได้นะครับ อย่างด่านต่อไปเนี่ยสมมุติว่าด่านต่อไปเนี้ย เงื่อนไขเนี่ยมันไม่เข้ากับตัวลุงอูรอนเนี่ยแต่ว่ามันไปเข้ากับกาดิโอเนี่ย และซึ่งเรามีแท้งอยู่สามตัวสี่ตัวใน ไอ ดี อยู่แล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยน เอาแท้งเคาน์เตอร์จากลุงอูรอนมาใช้เป็น อ่ากาดิโอแทนได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคลิปสรุปตู้กาชาเดือนสิบเอ็ดเนี่ยก็ เป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีจุดไหนที่ผมพูดพลาดไปหรือว่าตกหล่นไปเนี่ยแล้วเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟ Japan ดูอยู่ก็สามารถช่วยผมคอมเมนต์บอกข้อมูลที่ถูกต้องได้นะครับมันจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ที่ติดตามช่องผมแล้วก็ดูคลิปของผมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าเกิด มีเพื่อนๆที่คอยช่วยบอกข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็แก้ไขข้อมูลที่ผมบอกผิดเนี่ยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม สำหรับคลิป สรุปตู้กาชาเดือนสิบเอ็ดก็น่าจะมีเท่านี้จริงๆนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยมีตรงไหนที่งงแล้วก็สงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟ Japan และมีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปสรุปตู้กาชาเดือนสิบเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ